มาดูกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ไปเริ่มภารกิจตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ที่จังหวัดหนองบัวลำภู โดยเป็นการติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ มีกลไกการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดนะคะ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ซึ่งก็ มีประชาชนนะ มาให้การต้อนรับเยอะมากเลยนะคะก็เมื่อวานนี้ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางลงพื้นที่ค่ะติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะกลไกการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดโดยใช้ชุมชนนะคะเป็นฐานที่บ้านภูดินทองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดแรกของภารกิจตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1ก่อนที่จะมีการเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรนะคะครั้งที่1ที่จังหวัดหนองบัวลำภูที่จะมีการจัดขึ้นในวันนี้ด้วยนะคะเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะคะ โดยในจุดนี้นะคะที่จังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่มารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็มีชาวบ้านนะคะเข้ามาใช้ผ้าขาวม้านะคะคาดเอวและคอจนล้นเลยนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับนะคะตามประเพณีของชาวอีสานของเรานะคะแล้วนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวกับผู้ที่ได้รับการบำบัดฟื้นฟูจากยาเสพติดนะคะบอกว่ายินดีกับทุกคนด้วยที่หลุดพ้นจากยาเสพติดได้คนเราก็ก้าวผิดได้นะคะแต่สามารถจะกลับเข้าสู่สังคมได้เป็นคนที่มีคุณค่าของสังคมแล้วก็ สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือสังคมแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของครอบครัวในการขับเคลื่อนสังคมให้เดินไปข้างหน้าได้นะคะก็ให้กำลังใจด้วยขอให้มีความภาคภูมิใจในตนเองด้วยนะคะจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการไปเดินทักทายนะคะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะแล้วก็มีการถ่ายรูปคู่กับประชาชนด้วยนะคะแล้วก็มีประชาชนนะเข้ามาอวยพรนะคะให้นายกเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชนไปอีก12ปีเลยนะคะนายกรัฐมนตรีก็ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวนะคะตามที่เห็นในภาพนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมได้นะครับทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์นะครับพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหา Facebook Page นะครับว่ากรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีภาพการถ่ายทอดสดนะครับย้อนหลังเมื่อวานนี้นะครับให้ทุกท่านได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ในวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังคงมีภารกิจนะครับอยู่ที่หนองบัวลำภูพร้อมกับทางคณะรัฐมนตรีในการประชุมครม.ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันนะครับว่าจะมีประเด็นใหม่ๆอะไรเคาะออกมานะครับเพื่อพี่น้องประชาชนกันบ้าง